นสนับสนุนโดยใหม่ ป๊อกกี้อินมิลกี้ช็อกโกแลตและดาร์กช็อกโกแลตจากกูริโก ผู้นำทุกเทคโนโลยีภาพจากฟูจิฟิล์ม
ส่วนทางด้านสองแชมเปี้ยนที่กำลังง่วนอยู่กับงานประดิษฐ์ลังกระดาษสิ่งที่ชิโนสกิทำขึ้นมาเป็นหลังคาโบราณสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง นี่คือผลงานที่เขาจะนำมาช่วยโปรโมทย่านโยชิบาระ มันคืออะไรกันเอ่ย
ประมาณนี้แหละครับใช้ได้เลยครับ
และสิ่งที่เขาทำเพื่องานฉลองก็คือ รถเข็นกระดาษ แล้วก็ใช้งานได้จริงซะด้วยสิ และแล้วผลงานของแชมเปี้ยนชิโนสกิที่จะช่วยโปรโมทย่านโยชิบาระก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วล่ะ
โอ้โห ดูดิอ้ำอ้ำโอ้โห
โอ้โห ตัวนี้ไม่เรียกลูกค้านะครับ
โอ้
ผลงานที่ชิโนสกิทำจากลังกระดาษก็คือรถเข็นขายอาหารนี่เอง รถเข็นคันนี้มีรูปแบบสวยงามตามสไตล์ญี่ปุ่น และก็ยังประดับด้วยรูปภาพตามประวัติศาสตร์ของย่านโยชิบาระอีกด้วย และตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว
ฮะ
ส่วนรถเข็นขนาดยักษ์ของโอคามุระ ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
งึบ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ
โอคามุระนำลังกระดาษมาทำรถเข็นสไตล์อิตาเลียน ด้านล่างเป็นทรงอาคารแบบโรมัน ตกแต่งด้วยสีธงชาติอิตาลี ส่วนด้านบนเป็นโดมรูปมะเขือเทศ เป็นรถเข็นที่เหมาะสำหรับขายสปาเกตตี้นาโปลิแตนจริงๆ
แล้วก็ถึงวันงานเทศกาลกระดาษ
แล้วก็มาถึงวันงานเทศกาลแล้วนะครับท่านประธานอบตเอ้ยไม่ใช่ครับนี่ท่านนายกของเรานะครับท่านนายกครับ
โอ้โอ้ครับ
แล้วก็มาถึงวันงานแล้วนะ
ครับก็หวังว่างานนี้จะประสบความสำเร็จนะครับ
อ่าครับ
หวังใจไว้จริงๆ
ภายในงานมีผลงานมากมายจากนักประดิษฐ์ลังกระดาษเพื่อเรียกผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาให้มาเยี่ยมชมงานนะคะ
อืมสวยจริงๆนะเออ
สวยนะตัวเอง
น่าสนใจดีนะ
อืม
ทำจากกระดาษนะ
ย่านโยชิบาระกลับมาคึกครื้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว
พัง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 เฮ้ยยังไม่พัง
ไม่พังครับไม่พังครับ
โอ้ยังไม่พังเลย
ย่าเฮ้ยนี่ครับ
วิจิตวิญญาณ ใส่เข้าไปไว้
ศิลปิน นี่โอ้โห
โอ้ยดูภาพสตรี
โอ้โห
โอ้โหผู้ชาย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝีมือฝีมือ
ผมมาแล้วครับมา
อ๋อ
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ <laughs> ต้องให้บอกและลำดับต่อไปเชิญพบกับไฮไลท์ของงานนี้เชิญเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
อะไร อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยแหละ ไฮไลท์ละ
มีอายุทั้งนั้นเลยเนี่ย
และแล้วเหล่าแชมเปี้ยนก็เดินเข้ามาพร้อมกับรถเข็นและเมนูเด็ดทั้งสองเมนูนะคะ
ทำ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 
อื
เฮ้ยไม่ใช่งานบวชเฮ้ย
ม โอ้โห
งานแต่ง
ไอ้หมอนี่
ผู้เข้าร่วมชมงานจะเป็นคนลงคะแนนตัดสินเลือกสุดยอดเมนู แล้วก็ถึงเวลาลองชิมเมนูใหม่กันแล้วล่ะค่ะ ย่านโยชิบาระกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเป็นภาพที่เราคุ้นเคยในอดีตนะคะ ทุกคนต่างก็ชิมรสชาติกันอย่างตั้งใจ เพื่อเลือกเมนูที่เหมาะสม
เป็นไงครับป้าแต๋ว
เครื่องเขาเยอะดี
อ่า
น้ำซุปเขาก็อร่อยชอบมากตรงที่มีกุ้งฝอยด้วยนะคะเนี่ย
ครับ
อร่อยจริงๆเลยล่ะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ปลาชิระสึเนี่ยทำให้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองฟูจิเลยล่ะค่ะ
อืม
มาถึงช่วงเวลาระทึกใจ ที่จะตัดสินเมนูเด็ดกันแล้วล่ะค่ะ
และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะประกาศผู้ชนะกันแล้วนะครับท่านสวเอ้ยท่านนายกครับ
อ๋อ อ๋อครับ
จะประกาศผลกันแล้วนะครับ
ตื่นเต้นจริงๆครับ
ผู้ชนะจะเป็นใคร
ครับ
เมนูไหนที่จะเป็นเมนูเด็ดของย่านโยชิบาระกันแน่นะ
เมนูใหม่ของย่าโยชิบาระของพวกเรา
ครับ มาผลสรุปว่า
นาโปลิตัน เสิร์ฟพร้อมซุปครับ
นาโปลิตันเสิร์ฟพร้อมซุปนะครับ
สุดยอดไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
เพื่อนรักโอ้โห
เก่ง
น่ารัก
เด็ด
จริงๆสุด
มาก
มากเลยค่ะ
ยอดเหนือคำบรรยายโอ้
โอ้โห
ดีใจด้วยนะค
โหย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเพราะ
ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
เขาคอยช่วยตลอดแล้วครับเขาน่ารัก
ครับไงครับ
อ๋อดีใจ
มาก
คุณอิชิกาว่าไงครับ
ครับ ดีใจมากเลยครับ
เราจะมีเมนูใหม่ของย่านนี้นะ
ครับผมผมผมชอบ
หายเหนื่อยเลยไหมครับเนี่ย
หายเหนื่อยเลยครับตอนนี้ครับ
ครับของเราสู้เขาไม่ได้เนาะ
ครับไม่เป็นไรครับ
คุณซาไคครับแต่ว่าเมนูของคุณก็สุดยอดนะครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ
งั้นพวกเราคงต้องขอตัวนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพวกเราจะใช้เมนูนี้โปรโมทย่านโย
ขอบพระคุณมากเลยครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ชิบาระให้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับรับรองได้ว่าดังระเบิดครับ
ครับ ดีมากครับบ๊ายบายครับโชคดีนะครับ
บ๊ายบาย
สิ่งที่เหล่าแชมเปี้ยนทิ้งไว้ให้ย่านนี้ก็คือเมนูเด็ดและรอยยิ้มนั่นเองล่ะค่ะ และแล้วภารกิจในวันนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
เป็นไงบ้างครับเท้าแชร์เอ้ยแชร์แมน
<laughs>
โอ้โหคือน่าทึ่งมากๆเลยครับ
ครับ
เออค่ะ
คือ
ครับ
สุดยอดทั้งสี่ท่านเลยครับ
อืม
เออ
ถ้าแชมเปี้ยนที่เก่งในด้านต่างๆเอ่อมาร่วมแรงร่วมใจผมว่าทุกสิ่งเนี่ยมันเป็นจริงได้นะครับ
อื
ค่ะ
ม
ทุกคนน่ะทำด้วยใจจริงๆนะคะฉันว่าเขามีพลังในตัว
อืม
ครับและประชาชนในย่านโยชิบระได้โหวตเลือกนาโปลิแตนเสิร์ฟพร้อมซุปและในวันนี้นะครับเราก็จะได้นำเมนูผู้ชนะมาให้คุณมัตสึโอะได้ลองชิมด้วยนะครับอ้าวขอเชิญเมนูเด็ดมาทางด้านนี้เลยครับ
โอ้โฮ
โอ้น่าอิจฉาจริงเลยอะไรเนี่ย
อ๋อๆโอ๊ยตายแล้วดีจังเลยค่ะ <laughs> โอ้วิเศษจัง
มาแล้วครับอ่า
โอ้
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
้
น่ากินจริงๆเลย
โอ้
หน้าตาน่ารับประทานมากเลย้
โอ อือหือกลิ่นหอมมากค่ะหอมกลิ่นกุ้งนะคะหอมมากซุปด้วยค่ะ
นั่นน่ะสิ
นาโปลิแตนกลิ่นแบบอิตาเลียนแท้ๆเลยค่ะ
เออทางนี้มาทางนี้ โชยมาทางนี้
แหม
วิเศษมากเลยนะคะ
กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเนี่ย
อืมน่ากินจริงๆเลย
น่ากินมากจริงๆ
ใช่ครับแหม
มา
นะคะเนี่ย
เห็นแล้วหิวเลยครับท้อง
หอมจริง
เอ๊ะแล้วของพวกเราไม่มีเหรอคะ
ร้องเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อมามามากินด้วยกันนะคะ
งั้นเดี๋ยวแบ่งให้ชิมก็ได้ไม่เป็นไรมามาเดี๋ยวแบ่ง
มากินด้วยกันก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวครับผมว่าไม่ต้องแบ่งหรอกครับ
ให้ชิมได้ไม่ต้องห่วง อ่าทำไม
ฝั่งโน้นไม่เห็นได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เอาทำไมอ่ะทำไมบอกคุณอย่าพูดดีกว่านะ
มาลองชิมด้วยกันนะคะมาชิมด้วยกัน
เออมันเป็นหน้าที่ของผมเนี่ยครับคุณมัสโอเชิญเลยครับไม่ต้องแบ่งหรอกครับกินให้
ผมอยากชิมอยู่แล้ว ทำไมโอ้ โอ้ อะไรได้ยังไง
เออ
เต็มที่เลยครับ
คนเดียวอ่ะเออ
อ่า
เส้นมันน่ากินมากเลยนะคะดูสิ
อะไรกัน
ครับคะแนนชนะขาดเป็นเอกฉันท์เลยครับ
เห็นไหม เออกินเลยนะคะ
เชิญเลยครับ
กินนะ
โอ้ย
อื
โอ้โ
นุ่มน่ากินจริงๆ
ม
ห เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปกลมๆชิมเลยครับชิมเลย
เออกินเลยค่ะ อืมอืม
เป็นไงครับ
เป็นไงครับ
โอ้โห
อืม
อร่อยไหมครับ
อื
ไม่อร่อยเหรอ
ม อืม
อ๋อ
ไงครับ
อร่อยมาก
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะอร่อย
โอ้โห
ลีลาเหลือเกินแม้
นึกว่าไม่อร่อย
กว่าจะบอกได้
อร่อยจริงๆค่ะ
โอ้โห
มา
นี่แหละค่ะ
ฉันไม่พูดกับใครอ่ะฉันกินคนเดียว
นาโปลิแตนแล้วค่ะ
อ่าเชิญชิมนะครับนาโปลิแตน
อืมยอดเลยค่ะยอดเลย
เป็นไงครับคุณ chairman
อืมโอ้ยอืม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแชร์แม่แล้วมั้งเนี่ย
เรียกครั้งที่สองคุณ chairman คุณ
อืม
คุณ chairman ครับ
ดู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 
อืม
ไม่ยอมพูดเลย
คุณจะไม่พูดอะไรเลยเหรอครับเนี่ยคุณ chairman
เออ
ไม่พูดเลย
อืมดู
อืม
อืม
กินอย่างเดียวไม่พูดไม่จา
อืมอืม
เอาอีกแล้ว
อ้าว
มาไม่พูดอีกนะ แม่
คุณ chairman ไม่ขอออกความ
อืม
อืมเอ่ออร่อย
เห็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
มากๆเลยนะคะรสชาติแบบนี้ไม่เคยกินมาก่อนแล้วค่ะ
ใช่ครับ คงต้องอร่อยแน่นอน
ไม่จำเป็นต้องอธิบายเลยแค่ดูก็รู้แล้วปะโทจะพูดอะไรอีกแล้ว
รสชาติเขาเด็ดจริงๆไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะแบบนี้อร่อยมากๆเลยแล้วค่ะ
เออ ไปกินที่โน่นรับรองว่าคุ้มค่าแน่เลย
อืม อืม
เออเอาสิอืมอืมอืม
ครับเอาละครับ chairman
อืม
อืม
โอ้โห
อืม
ภารกิจของเหล่าแชมเปี้ยนทำให้ตะลึงหรือไม่ขอเชิญท่าน chairman ตัดสินณ
เฮ้ย
บัดนี้ครับตัดสินเลยครับว่าอร่อยไหม
เฮ้ยนี่
ตะลึงไหม
เฮ้ย ผมผมผมต้องตัดสินด้วยเหรอเนี่ย
ก็ต้องตัดสินสิครับ
อ้าวเฮ้ยแล้วไม่บอก
กินฟรีได้ไงอ่ะ
อืม
เออเอาเอา
เอา
เออ
โอ้ยยังเต็มปากอยู่เลยครับ
เออ
เชิญเลยครับเชิญ
ผม ผมขอประกาศ ภารกิจนี้ ตะลึงสุดๆไปเลย
โอ้
โอ้ย สรุปว่าตะลึงนะครับคุณผู้ชม
โอ้
ทีวีแชมเปี้ยนจันน่าต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแชมเปี้ยนขนมเค้กฝีมือขั้นเทพรับอาสาทำเค้กเซอร์ไพรส์เด็กๆต้อนรับวันคริสต์มาสเด็กๆจะเซอร์ไพรส์แค่ไหนติดตามได้จันน่าจ้า
ホワイトチョコレートの幼稚園
ทีวีแชมเปี้ยน